เยนรัช บ๊อบบี้ แล้วกิสมาอยู่ โรเมโน จาดอนซันโช ใช่ไหม อ่ะซานโชจริงด้วย แอชลีย์ โคคูคูเรย่า โรดเลส
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
โรเบโน เฟรนช์ อ๋อเอ๊ะอย่างเงี้ยอ๋อ
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึงโอกาสมาถึงแล้ว
อาริสโอ้
ลูกนี้งานง่ายสำหรับผู้รักษาประตู
เทรนต์ เจอราร์ด เฟอร์มิโนเจอราร์ด
เจอราร์ด
พาบอลบุกขึ้นหน้า ออกมาปะทะได้ดีไม่ว่าจะเสียเตะมุมถ้าพลาดนี่เสียหายแน่ๆฟานไดเขามีโอกาสยิงจากลูกเตะมุมนี้แต่ก็พลาดไป
เทรนต์
เกือบจะลงตัวตามที่ซ้อมมาแล้วนะครับผิดไปแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้น
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
ดีอาร์ส
โอกาสได้บอลในกรอบ โอ้โดนผู้รักษาประตูชกทิ้งออกไป
เจอราร์ด แล้วกรีซ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
เบนารุ่ง
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เจอราร์ด อิเซ่ แล้วกริช
ดาวกลิช
ฟิมิโน่
ไปแล้ว
ไวนัลดุม
ไปในรุ่น เจอราร์ด เฟอร์เบโน
โทโมรี
วันติเทรนต์
อเล็กซานเดอร์อาร์โนล เจอราร์ด
เจอราร์ด เอาเลยโอ้โหสไลด์ตัด
กุลิต
เกิน
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้ ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้โอ้โหยิงลูกนี้
ออก
โอ้อัดได้หนักจริงแต่ว่าหลุดเป้าครับ
ทั้งนั้นน่ะ
ซานโช
มันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน ได้โอกาสแล้วผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ลูกเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เจอราร์ด
โอกาสมาถึงแล้ว
ซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้ง
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำในทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
ดูเหมือนเขาจะมาถูกที่ถูกเวลาอีกครั้งแล้วนะครับเป็นอีกลูกที่เขาช่วยสโมสรได้อีกแล้ว โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยแหละครับทิศทางแบบนี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ มีโอกาสเปิดบอล ชิลู นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
เจอราร์ด กุลิต
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล ช่วงต่อเวลาเหลืออีก2 นาที
ชิรู
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ดีอาร์ต
จบครึ่งแรก1สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอัชพงศ์ศรีมาขอนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันกันที่ซานติโกเบอร์นาเบล มาร์กอส อลอนโซ
ซานโช
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
ลุยส์ ดิอาซ
โอ้โห
ซานโช ชิรู โคนาเต้
อีอาร์
โอลิวิเย่ชิลูพยายามเลี้ยงจี้เพื่อฝ่ากองหลังไปครับ พาบอลบุกขึ้นหน้า
โอ้โห
เป็นใบเหลือง
ฟาวดิพี่ ขวางทั้งตัวขนาดนี้
ไวนัลดุม
เขากำลังมองหากองเชียร์
กุลิต โคนาเต้ ชิรู
ได้โอกาสแล้วเก็บไว้หมดแล้ว
ซานโช
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
ดาวกลิช
ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
เจอราร์ด ซานโช
ไม่ค่อยดี เสียการครอบครองบอล เล่นได้ดี โอกาสมาถึงแล้วลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
โอ้โห
โอ้เขาผ่านไปแล้ว หลุดไปแล้วเกือบได้ประตูแต่ว่าก็โดนกองหลังเคลียร์ละครับ จากเวลาที่เหลือเรายังพอมีจังหวะชี้ขาดในช่วงเวลาสั้นๆที่เหลือนี้ เข้าบอลได้เร็วแล้วก็เป็นบอลทุ่ม
ลุยส์ ดิอาซ ไวนัลดุม
ลูกนี้เปิดได้เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
ยิงทิ้งห่างออกไป2-0มีตัวขยับหาพื้นที่เพื่อที่จะบุกครั้งนี้ยัดเข้าไปได้เลย โหทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ นักเตะ
ดีอาร์ส
ขยับได้เร็วเพื่อหาช่องว่างลูกนี้ได้เปิด นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
ดาวกลิช
เหลือเวลาอีก2 นาที ได้โอกาสแล้วหยุดได้ดี
ไป
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
โทนี่ โครส กุลิต
ตอกส้นอย่างเหนือชั้น โอ้โหยิงลูกนี้ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แรงจัด
เป็นผู้นำตัวจริงแหละครับทางการกระตุ้นทีมแล้วก็ยิงประตูแบบนี้
ก็เป็นลูกสำคัญที่มาจากคนสำคัญของทีมแหละครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยแหละครับทิศทางแบบนี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
ประตูแรกของเกมนำ 1-0
โทนี่ โครส
สกัดได้แบบแม่นยำ
จอห์น บาร์นส์
ดาวกรีชพุ่งเข้ากรอบ
คริสเตียโน โรนัลโด จอห์น บาร์นส์
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้วไม่มีใครครองบอล นั่นจะเป็นการทุ่ม
โรนัลโด
เทโอ เอร์นันเดสพยายามแย่งบอลกลับมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฟรีคิก
เอนันเดส ชาบี้ อลอนโซ
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา ทำท่าจะเปิดบอล
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ลูกนี้เซฟได้ เป็นใบเหลือง
ฟาบินโญ
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น เป็นลูกยิงที่คมกริบแรงเกินไปหลุดเสาไกล ยิงได้เฉียบขาด
เจอราร์ด เอียนรัช
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
โรนัลโด
มีโอกาสเปิดบอล โอกาสมาเก็บไว้หมดแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ออกนำ 2-0 นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า
เอนันเดส โรนัลโด
เขาได้ลูกฟรีคิก
เจอราร์ด ชาบี้ อลอนโซ
ลูกนี้ได้ยิง เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ไล่ตามมา2-1เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง โอ้โหยิงลูกนี้ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ประตูที่2เฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก ทำประตูไล่มาได้3-1เป็นลูกยิงผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
โรนัลโด
ลูกนี้เปิดได้ ได้โอกาสแล้ว จบครึ่งแรก3ประตู สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอัชพงศ์ศรีมาขอนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันกันที่ซานติโกเบอร์นาเบล เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
โรนัลโด
โอกาสได้บอลในกรอบ
จอห์น บาร์นส์
ลูกนี้ได้เปิด โอ้โหยิงตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วครับ
โรนัลโด
ยัดเข้าไปได้เลย ยิงได้เฉียบขาดโอ้เป็นการลองที่ดีแต่ก็ข้ามคาน ผ่านไปยังผู้รักษาประตู เปิดบอลได้อย่างหยุดดีมาก ลูกนี้ไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูแล้วครับ
โรนัลโด โทนี่ โครส
กองหลังบล็อกบอลที่เปิดเข้ามาได้
ชาบี้ อลอนโซ เจอราร์ด จอห์น บาร์นส์
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก
โจโกเมส
ลูกนี้ได้ยิง ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้ โจโกเมสรอดแล้วเก็บไว้หมดแล้ว เป็นลูกนี้โดนชกออกไป เป็นจังหวะที่ เขาได้ฟรีคิกมันอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน มันอันตรายดูว่าโอ้โหยิงลูกนี้ เป็นการสกัดได้ดีทำให้ไม่เป็นอันตราย จอห์นบาร์นส์หยุดได้ดีหยุดดีมาก ฟานได
โมงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับมันเป็นการทำประตูที่แปลกแต่ต้องบอกว่าเขาไหวพริบดีจริงๆเป็นประตูขยับเข้ามาที่3-2 การขยับผ่านมาไปมาทำให้คู่แข่งแทบหาบอลไม่เจอเลยครับ
ขยับหาช่องช่วยกันดีจริงๆนะครับฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเหนื่อยแล้วครับแบบนี้
โอ้โหไม่น่าพลาดเลยครับทำให้โอกาสทองที่จะบีบเข้ามาหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย
ดูสีหน้าของเขาได้เลยนะครับว่าผิดหวังขนาดไหนรู้ตัวเลยว่าพลาดโอกาสสำคัญไปแล้ว
อาจจะเป็นการแจกใบ เจ้าบ้านได้ประตูออกนำแล้วดูว่าพวกเขาจะรักษาจนเป็นชัยชนะได้หรือไม่
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับต้องไม่ฉลองกันเร็วเกินไปยังเหลือเวลาที่ต้องสู้กันต่ออยู่ครับ เอียนรัช
เวลาไหลไปเรื่อยๆเหลืออีกแค่2 นาทีเท่านั้น ผู้ตัดสินต่อเวลาอีก3 นาที
โรนัลโด เจอราร์ด